สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาดูดวงของคนเกิดในเดือนเมษาประจำปี 2560 นะครับสำหรับท่านที่เกิดในเดือนเมษายนนะครับเจ้าชะตามีพื้นฐานชีวิตยังไงเราไปดูใบแรกกันเลยนะครับ ใบแรกนะครับคือ Temperance Temperance ก็ให้ความหมายของการ เปลี่ยนแปลงการโยกย้ายนะครับเพราะนั้นพื้นฐานชีวิตของคนเกิดในเดือนเมษายนนะครับในปี 2560 นะครับมีโอกาสที่ ได้เดินทางไปในที่ต่างๆค่อนข้างบ่อยนะครับมีเรื่องให้เดินทางมีเรื่องให้ไปในที่ต่างๆนะครับอยู่ไม่เป็นที่เป็นทางนะครับมีโอกาสโยกย้ายนะครับเป็นเดือนหนึ่งเป็นอีกหนึ่งปีที่ เขาเรียกว่าอะไร Temperance เนี่ยหมายถึงคนขี้โมโหคนขี้หงุดหงิดนะครับก็ อาจจะมีเรื่องหงุดหงิดระหว่างการเดินทางเข้ามาแทรกแซงด้วยนะครับแต่ผลของการเดินทางนั้นจะให้ผลที่ดีมากกว่าผลเสียนะครับ <coughs> อาจจะเป็นการเดินทางไปเที่ยวนะหรือไปทำงานนะครับไปสร้างสรรค์งานในที่ใหม่ๆนะครับโอกาสปีนี้การเดินทางเยอะนะครับแต่ค่อนข้างดีครับ สำหรับใบที่2นะครับเรามาดูเรื่องของการเงินนะครับ การเงินก็ได้2ไม้เท้านะครับ2ไม้เท้าก็ให้ผลกลางๆนะครับไม่ได้โดดเด่นมากมาย สำหรับปีนี้ก็ดูแล้วราบรื่นครับการเงินก็ไม่ได้ มีปัญหาอะไรมากมายแล้วก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายแต่เพียงแต่ว่าต้องระมัดระวังการใช้จ่ายนะครับการร่วมหุ้นต่างๆก็ต้องทำอย่างรอบคอบนะครับในปีนี้นะครับเพราะก็มีเกณฑ์บางอย่างที่มันต้องมีความระมัดระวังนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วของการเงินที่คนเกิดในเดือนเมษายนนี้ก็ ค่อนข้างดีนะครับปานกลางนะครับให้ผลไปค่อนข้างดีนะครับมีคนคอยยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องการเงินได้ด้วยนะครับปีนี้เงินที่ได้มาจะมาจากงานนะครับ สำหรับ เรื่องการงานเรามาดูครับได้ไปไหน <coughs> นี่ครับ การงานได้หนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยหมายถึงอะไรของฝันรางวัลนะครับรางวัลนะครับ มีโอกาสนะครับได้รางวัลใหม่ๆนะครับ มีโอกาสได้เริ่มงานใหม่และเป็นงานที่ดีการที่ถูกใจเป็นงานที่เราต้องการจะทำอยู่แล้วนะธุรกิจส่วนตัวหรือมีโอกาสได้เลื่อนขั้นนะครับเรื่องการงานปีหน้าของคนเกิดในเดือนเมษายนค่อนข้างที่จะดีนะครับดีมากๆนะครับนั้นให้หวังอะไรที่เกี่ยวกับการงานปีหน้าคิดแล้วต้องทำทำแล้วทำได้ครับนะครับ มาดูในเรื่องของความรักนะครับ เรื่องของความรักได้ The World เชียร์นะครับ The World ก็หมายความสมบูรณ์อุดม ผู้ที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะครับปีนี้เป็นอีกหนึ่งปีที่ ราบรื่นในการดำเนินชีวิตของการมีครอบครัวนะครับหรือมีปัญหา ที่ขัดข้องหมองใจกันอยู่แล้วปีนี้ก็จะดีขึ้นนะครับ ปีนี้ก็จะดีขึ้น ผู้ที่ยังไม่มีคู่นะครับในปีหน้านี้ ก็ The World มาให้ความหมายถึงว่าต้องรอคอยไปก่อนแต่ถ้ามีแล้วมันดีแต่ถ้ายังไม่มีก็ต้องรอไปก่อนนะครับ ส่วนในเรื่องของ โชคลาภนะครับโชคลาภ โชคลาภจะมีแค่ The Sun นะครับกับ1เหรียญ ทีนี้เปิดมาเป็น The Hermit The Hermit ไพ่ฤาษีนะครับฤาษีก็หมายถึงการ รักสงบนะครับการหลบหนีที่ปลอดภัยเพราะฉะนั้นเรื่องของโชคลาภถ้าไม่มีสองใบนั้นมันผมไม่แนะนำให้เล่นนะครับเล่นแล้วท่านอาจจะได้แต่ได้ไม่คุ้มเสียนะครับ เงินที่ได้มามันบอกว่ามันมาจากการทำงานนะครับมาจากการลงแรงของเราซะมากกว่าปีนี้คนเกิดในเดือนเมษามีโอกาสงานเด่นมากเงินก็เด่นพอสมควรแต่ไม่ว่า นั้นอาจจะต้องลงทุนไปสักปีหนึ่งก่อนแล้วปีหน้ามันอาจจะดีขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพ เป็นอีกหนึ่งปีที่คนเกิดในเมษาได้สี่เหรียญสี่เหรียญหมายถึงความมั่นคงนะครับความหนักแน่นนะครับนั้น ผู้ที่ มีโรคภัยไข้เจ็บอยู่ปีนี้มีโอกาสมีเกณฑ์ที่ดีขึ้นนะครับเป็นโรคเรื้อรังนี่มีโรคเรื้อรังมีโรคอะไรที่หายากปีนี้มีโอกาสดีขึ้นผู้ที่ ไม่มีปัญหาโรคภัยไข้เจ็บว่าปีนี้ก็ สบายใจได้นะครับในเรื่องของดวงเดือนนี้ก็สบายใจได้ว่าจะไม่มีภัยหนักๆอะไรเข้ามานะครับ ส่วนในเรื่องของการเรียนนะครับ ได้ พระราชาถือถ้วยทีเดียวเชียวนะครับนั่นหมายความว่าคนเกิดในเดือนเมษาปีหน้านี้นะครับ คิดจะสอบ entrance ต่อปริญญาตรีปริญญาโทหรือปริญญาเอกครับปีหน้าให้รีบทำได้นะครับและมีความพยายามนิดนึงจะทำได้นะครับ โอกาสค่อนข้างที่จะสูงมากในเรื่องของการเรียนนะครับปีหน้านี้เป็นอีกหนึ่งปีนะที่เป็นปีทองของคนที่จะคิดศึกษาต่อนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ถ้ามีพูดผิดพลาดประการใดติดขัดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับเพราะว่า ผมเองก็ยังไม่เคย ดูอย่างนี้มากมายสักเท่าไหร่มันก็ พูดยังไม่ค่อยเก่งนะครับมาพูดกับกล้องอย่างนี้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นการพูดและมีลูกค้ามานั่งถามนะครับ สำหรับท่านที่ดูดวงเดือนนะครับบางคนก็ ดี บางคนก็ไม่ดีก็อย่าเพิ่งไปคิดมากอะไรนะครับเพราะว่าการดูดวงประจำเดือนแต่ละปีแต่ปีมันเป็นแค่เกณฑ์ฟ้างๆนะครับ มันอาจจะตรงกับเราเป๊ะๆหรืออาจจะมีคลาดเคลื่อนได้เพราะนั่นอยู่ที่หมายถึงเรายังมีราศีประจำปีนั้นนะครับมันอาจจะแรงกว่าเดือนเรายังมีปีเกิดประจำปีนั้นมันอาจจะแรงกว่าเดือนหรือเราอาจจะยังมีดาวนะครับ ที่ตรงกับปีเกิดของเรามันอาจจะแรงกว่าเดือนทำให้ดวงเดือนที่มันดูดีไปแล้วมันก็แย่ลงหรือดวงเดือนที่มันแย่ลงมันอาจจะดีขึ้นนะครับสำหรับ เพื่อดวง ราศี ดวงปีประจำเกิดถ้าเกิดผมมีเวลานะครับผมก็จะมาทำคลิปให้ท่านมาเปรียบเทียบดูว่าในเมื่อปีนั้นปีนั้นเดือนดีราศีไม่ดี และอะไรแรงกว่ากันแล้วมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะลองมาทำคำอธิบายให้ท่านหลังจากดูครบ12คลิปนี้แล้วนะครับ12เดือนนี้แล้ว แล้วถ้าเกิดมีโอกาสมีเวลามากขึ้นก็จะพยายามทำคลิปเพิ่มขึ้นนะครับทำเกี่ยวกับราศี ทำเกี่ยวกับดวงปีเกิดประจำปีนั้นๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้ามีการพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้อย่างสูงนะครับ ขอจบไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ